ไปกันต่อค่ะ คลิปนี้จะนำเสนอเครื่องปลูกอ้อยใส่รถไถรุ่น L นะคะ L สี่ห้า L สี่เจ็ด L ห้าศูนย์ ที่เห็นนี้จะเป็นจุมพลรุ่นกลางค่ะ ใส่ตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ แรง น้ำหนักอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ กิโลค่ะ ตะกร้ากว้างเมตรเจ็ดสิบเซน เตรียมส่งมอบปลายทางขอนแก่นค่ะ ก่อนส่งก็จะมีพี่ช่างนะคะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยตามจุดต่างๆ มีลูกกลิ้งให้สองลูกพร้อมชุดปรับตั้ง อีกตัวหนึ่งที่ส่งมอบพร้อมกันวันนี้ นาซาค่ะ เครื่องปลูกอ้อยนาซารุ่นเล็ก ตัวนี้จะเป็นร่องคู่ สามสิบ เซน ออกแบบสวยงามค่ะ กระทัดรัด เหล็กหนาแข็งแรงนะคะ ถังปุ๋ยสแตนเลสแท้ทั้งใบ ตัวนี้จะเหมาะและก็นิยมมากในหมู่รถไถรุ่น L ด้วยตัวเครื่องที่น้ำหนักไม่เยอะ โฉมใหม่พัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ปลูกได้ยาวไหลลื่นอ้อยไม่ติดคอ มองหาเครื่องปลูกรถไถรุ่นเล็กรุ่น L เซลอ้อมีครบค่ะ